โอเคครับ คราวนี้ครับเรามาทบทวนกันนะครับ นักเรียนของหมอตั้มนะครับ น่าจะเคยเห็นสไลด์นี้เนาะ Short term weight loss can be easier than long term weight maintenance นะฮะ ก็มาจาก Harvard นะครับ Health Publishing ในปี 2022 นะครับ ซึ่งบทความนี้นะฮะ คุณหมอริชาร์ดโจเซฟเขาก็รีวิวไว้ว่า การที่เรา ลดน้ำหนักได้ เร็วๆ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ นั้น มันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากกว่าการที่เราจะ keep weight off ครับ หมายถึงการรักษาน้ำหนัก maintain ได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้น weight loss ไม่ได้ยากเท่ากับ weight loss maintenance นะครับ คือการลดน้ำหนัก ในช่วงแรกๆนั้นไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยเท่าเมื่อเราเทียบกับการรักษาน้ำหนักที่ลดได้ให้ long term แล้วก็ให้อยู่กับเราไปนานๆเนาะโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ ทุกคนทราบแน่นอนนะครับ คราวนี้ครับมีข้อมูลจากหลายๆ แหล่งการศึกษาพบว่าคนที่ทำแบบ low calorie diet เนาะมีเพียงแค่1ใน 4 เท่านั้นที่จะ maintain น้ำหนักได้ในระยะยาวทุกคน นั่นแปลว่าประมาณ 75% นะครับก็จะมีเรื่องของ weight regain หรือว่ามีเรื่องของ diet yo-yo dieting นะครับ ขึ้นมาอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่challenge มากสำหรับใครที่ลดน้ำหนักแล้วก็รักษาน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราวางแผนลดแบบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วก็ยั่งยืนจึงเป็นสิ่งที่หมออยากจะเน้นย้ำตรงนี้มากกว่าเนาะทุกคน เอาล่ะคราวนี้สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นเวลาที่เรามีเรื่องของ weight loss หรือลดน้ำหนักนะครับ เวลามี weight loss สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่าเป็น metabolic adaptation นั่นก็คือเรื่องของการลดลงของค่าพลังงานการเผาผลาญของเราที่เราเรียกว่า resting metabolic rate นะครับ หรือเขาจะย่อว่าเป็น metabolic rate ที่ลดลงนะ ในขณะเดียวกันกลุ่มฮอร์โมนนะฮอร์โมนประเภทที่ทำให้เราอิ่ม ก็จะลดลงตัวเด่นๆ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน GLP-1 นะครับ แล้วก็กลุ่มฮอร์โมนที่มาจากระบบทางเดินอาหารเนาะอย่างเช่นฮอร์โมน CCK ฮอร์โมนเปปไทด์ YY นะครับ หรือแม้กระทั่งเลปตินก็ลดลงเหมือนกัน นะ ในทางตรงกันข้ามฮอร์โมนความหิวนะครับ ก็คือเกรลินที่มาจากกระเพาะจะมากขึ้น นั่นแสดงให้เราเห็นว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักได้แล้วนะครับ นอกจากระบบการเผาผลาญของเราจะ drop ลงแล้ว ฮอร์โมนหิวลดลง ฮอร์โมนหิวเพิ่มขึ้น ฮอร์โมนอิ่มก็ลดลง ร่างกายก็พยายามที่จะดึงเรากลับเข้าสู่ จุดเดิมนะครับ จุดตั้งต้นดั้งเดิมของน้ำหนักเรานะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น obesity เนี่ย มักจะ protect obesity แปลว่า โรคอ้วนนั้นนะฮะ มักจะป้องกันหรือว่า defense นะครับ การลดลงของน้ำหนักนะ อันนี้เป็นแนวโน้มเป็น physiology ของร่างกายเลยของการที่เวลาเราลดน้ำหนักแล้วนะครับ เขาจะพยายามต่อต้านน้ำหนักที่ลดนั้น โดยการที่ดึงกลับเข้าสู่จุดเดิมเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปหนึ่ง คราวนี้ถ้าเราจะขยายความนะครับ ให้ทุกคนดูdetail ดูรายละเอียดนะ ของกระบวนการ metabolic adaptation ที่หมอเล่าให้ฟังนะ จะเห็นว่า การที่เพิ่มขึ้นของค่า energy intake เนาะอันนี้เรามองกันในแง่ของสมดุลพลังงานจะเห็นว่าฮอร์โมนความหิวเขาเพิ่มขึ้นก็คือเกรลินนะครับแล้วก็พฤติกรรมการกินของเราบางคนก็จะ prefer อาหารที่มีแคลอรี่ที่มากขึ้นนั่นแปลว่าโอกาสที่เราจะมีน้ำหนักกลับขึ้นมาเท่าๆเดิมหรือจุดเดิมก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับในทางตรงกันข้ามนะเราจะเห็นว่า energy expenditure ก็คืออัตราการเผาผลาญก็จะลดลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นลดลงผ่านทางด้านเรื่องของการที่มี resting metabolic rate ที่ลดลงหรือพูดง่ายว่า ค่าการเผาผลาญตอนที่เรานั่งอยู่เฉยๆอ่ะมันจะลดลงในช่วงที่น้ำหนักเราลดแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เป็น point หนึ่งเดี๋ยวจะชี้ให้ทุกคนดูว่าเวลาที่น้ำหนักเราลดลงนะครับเราจะสูญเสีย muscle mass หรือมวลกล้ามเนื้อบางส่วนไปนั่นทำให้ค่าอัตราการเผาผลาญของเราลดต่ำลงแล้วจะลดต่ำลงอย่างนี้ไปตลอดนะครับ นะเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการที่จะมี weight regain หรือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่ลดได้แล้วนะครับนอกจากนี้ฮอร์โมนความอิ่มก็จะลดลง ระบบการเผาผลาญอย่างเช่นระบบการเผาผลาญที่เรียกว่า sympathetic เนาะที่เป็นระบบเรื่องของ fat burn ก็จะลดลงอีกด้วยนะฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนที่ response กับความเครียดหรือว่าคอร์ติซอลแนวโน้มก็จะสูงขึ้นนั่นแปลว่าทำให้เรา storage เก็บสะสม fat ง่ายขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีความหิวไม่ว่าจะเป็น sugar craving หรือว่า เรื่องของอาหารที่มีแคลอรี่สูงมากขึ้นได้ง่ายนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าเป็น metabolic adaptation นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับจากรูปนี้เป็นข้อมูลที่เรา โอ้โหน่าจะรู้กันมานานแล้วครับตั้งแต่ปี 1995 นะครับลงในวารสารการแพทย์ New England Journal Medicine เนาะ จะเห็นว่าแนวโน้มเวลาที่เรามีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่น weight gain 10% อัตราการเผาผลาญของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามครับนั่นแปลว่าร่างกายพยายามที่จะต่อต้านไม่ให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นโดยการที่เพิ่มการ burn มากขึ้นเพื่อดึงให้น้ำหนักลงในขณะเดียวกันถ้าเรามี weight loss 10% หรือ 20% จะเห็นว่าค่าการเผาผลาญขณะพักก็จะลดลงเหมือนกันประมาณ 300-500 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมอพูดให้ฟังแล้วคราวนี้การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในระยะยาวเวลาที่เรามีน้ำหนักที่ลดลงนะครับเขาใช้คำว่าเป็น long term persistent นั่นแปลว่าเกิดขึ้นแล้วก็ persist แปลว่ายังคงอยู่ต่อๆไปนะหลังจากช่วงที่เราลดน้ำหนักไปได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหิวเกรลินที่เพิ่มขึ้น มาจากกระเพาะนะเกรลินแนวโน้มที่เราจะกินเยอะขึ้นนะครับกินบ่อยขึ้นหลังจากที่น้ำหนักลดได้แล้วก็จะมากขึ้นฮอร์โมนความอิ่มก็จะลดลงไม่ว่าจะเป็นตัวเปปไทด์ YY นะครับคอลิซิสโตไคนิน GLP-1 หรืออะไมลินนะครับพวกนี้เป็นชื่อฮอร์โมนที่มาจากระบบทางเดินอาหารครับ ตัวเด่นๆตัวหลักๆที่เราคุ้นกันก็คือ GLP-1 เนาะซึ่งปัจจุบันถูกพัฒนามาเป็นยาลดน้ำหนักที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นตัวที่ มีการใช้กันมากที่สุดนะครับในยุคนี้